สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะวันนี้ โอ้ ถมแล้วค่ะ ถมแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นทีมงาน พี่ชายพ่อยอดนะคะ นี่คนนี้ คนนี้นะคะนี่ เป็นพี่ชายพ่อยอดนะคะ มา <laughs> ถมกี่เที่ยว ลอกนานะคะ ลอกนาตรงนู้น เดี๋ยว หนูเบานี่ เบานี่ ใส่กี่เที่ยว ฮะพ่อ ยัง ได้กี่เที่ยวแล้ว เกือบร้อยแล้ว เกือบร้อยแล้วนะคะ ถมเฉพาะตรงนี้ เท่าแก่ทั้งแจก ตั๋ว ทั้งดันนะคะ เพราะว่าช่างนกไม่อยู่เนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถร่วมนะคะ เพราะว่าแก อ่า ไม่มี รถของตัวเองเนาะ บัวสาวนุ่น เฮ้ย เสียว คนละเสียวแทน แล้วขับรถไถพี่น้อง เจ้าของรถไถไม่อยู่นะ น่าจะถมนะ พ่อน่าจะทำคอก คอกวัวนะคะ ดูเก็บไม้ออกให้ด้วย ก็ดีแท้วะ ก็ลอกนาที่ เคยลอกแล้วเนาะ นานั้นเนาะ รถไถรถน่ะ เคยลอกแล้วนะคะ นานั้นลอก อ่า นาเล็ก ลอกนิดเดียวเนาะ เอามาถม ทำคอกควายตรงนี้นะคะ ควายขุน ทีนี้ก็เลยลอกทั้งนาเลยนะคะ โครงการระยะยาว ขุนวัว เออ ลอกเยอะอยู่นะทุกคน แดดค่ะ แดดร้อนแห้ง ดีที่ว่าดินแห้งให้ให้เอ่อ ให้วิ่งนะ มาอีกแล้วคันหนึ่งน่ะ เฮ้ย เสียว ขับรถไถนี่แบบเสียวมาก น่าจะจอดกินข้าวกันหรือเปล่าสองคันนั้น ทะลุร้อยเที่ยวนะคะ รถก็ค่อนข้างเยอะนะคะ รถคนออกรถหกล้อเยอะค่ะ รถดำเยอะค่ะ แม่ก็เดินเก็บไม้นะคะ มาอีกแล้วค่ะ ทีมงานนี้สาวนุ่นก็เคยมาเคยมาวิ่งอยู่นะคะ ตอนอยู่ อ่า อยู่บ้าน อยู่บ้านกู่บ้านจานนี่แหละแถวๆนี้นะคะทุกคน มาดูค่ะ แกขับรถไถนะคะ อย่างซิ่งอ่ะ ถอยรถแบบโอ้โห เป็นตาย้านนะคะ เห็นขับรถไถแล้วก็น่ากลัวค่ะ อืม ต้องมีคนดันตามนะคะ ถ้าไม่ดันตามก็ไม่รู้ว่า เราจะเอาระดับดินขนาดไหนเนาะ เพราะว่าช่างนกก็ไม่อยู่เนาะ แกก็ ดันให้นะคะ ก็พามาดูโครงการใหม่นะคะ ของพ่อยอดนะคะ ก็ สร้าง โคขุนนะไว้ขุนวัวขุนควาย นะคะ ขึ้นมาอีกหนึ่ง หนึ่งคอก บราวนี่มันท้องแล้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ